อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนสวัสดีครับ อยู่กับผมโกแจ็คในรายการตำนานเกจิ วันนี้ จะกล่าวถึง ประวัติและปฏิปทาของหลวงปู่สี ฉันทสิริ วัดเขาถ้ำบุญนาค อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ ประวัติหลวงปู่สี ฉันทสิริ ชาติภูมิเดิมหลวงปู่สี ท่านเป็นชาวอำเภอรัตนะ จังหวัดสุรินทร์ ท่านเกิดเมื่อปีจอ พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบสอง ตรงกับสมัยของรัชกาลที่สี่ ส่วนเกิดวันเดือนใด ท่านไม่เคยบอก เมื่ออายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ท่านถูกเกณฑ์ทหารเข้ารับราชการ เมื่อปลดจากการเป็นทหารแล้ว ท่านก็มายึดอาชีพค้าวัวค้าควาย และเป็นพรานอยู่แถวช่องแคตาคลี ซึ่งแต่เดิมมีสภาพเป็นป่าดงดิบ และยังไม่ได้ตั้งเป็นอำเภอตาคลี เมื่อมีการใช้นามสกุลขึ้น ตระกูลของท่าน ก็ใช้นามสกุลว่าดำริ ชีวิตตอนหนุ่ม ท่านเป็นคนจริง ไม่เคยเกรงกลัวใคร หลวงปู่สีท่านใช้ชีวิตความเป็นหนุ่มอยู่นานหลายปี จนกระทั่งบังเกิดความเบื่อหน่ายทางโลก จึงได้อุปสมบท โดยท่านบอกว่า ท่านบวชที่วัดบ้านเศร้า อำเภอบ้านเศร้า หรืออำเภอบ้านหมี่ในปัจจุบัน โดยมีพระครูธรรมขันธ์สุนทร เป็นพระอุปัชฌาย์ ส่วนคู่สวดท่าน ไม่ได้บอกว่ามีพระอาจารย์รูปใดบ้าง เมื่อบวชได้ระยะหนึ่ง ท่านได้เดินทางมาจำพรรษาอยู่ที่ถ้ำเขาเสียบ เขตตำบลช่องแค อำเภอช่องแค เพราะว่าก่อนบวช ท่านเคยอยู่ในเขตนี้มาก่อน หลวงปู่สี ท่านถือปฏิบัติในการออกธุดงค์ ตลอดเวลาที่ท่านยังมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง หลวงปู่สี ท่านบอกว่าท่านธุดงค์ไปทั่วประเทศไทย จากเหนือถึงใต้ ตะวันออกยันตะวันตก ท่านไปมาแล้วทั้งหมด เคยธุดงค์ข้ามไปถึงฝั่งลาว จำพรรษาอยู่ในประเทศลาวหลายปี ธุดงค์เข้าประเทศพม่า เลยไปประเทศอินเดีย ไปนมัสการสถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนา ท่านยังเล่าว่า มีอยู่ครั้งหนึ่ง ท่านธุดงค์ไปทางภาคเหนือ เพื่อจะไปนมัสการพระบาทสี่รอย เมืองเชียงตุง ประเทศพม่า ท่านเดินหลงป่าไม่ได้ฉันอะไรเลยเป็นเวลาเจ็ดวัน จนรุ่งเช้าของวันที่แปด มีช้างป่านำหัวบัว และอ้อยมาถวายท่าน ท่านจึงนำหัวบัวต้มกับน้ำอ้อยฉัน และช้างยังเดินนำทางท่านไปจนพบกับหมู่บ้านของชาวบ้านป่า ท่านเล่าว่า ท่านเดินธุดงค์อยู่ในป่าแห่งหนึ่งทางภาคเหนือ พบชายหญิงกำลังกินอะไรกันอยู่ ท่านจึงเดินไปถามว่าทำอะไรกันอยู่หรือ ทั้งสองก็ตอบหลวงปู่สีว่า กำลังกินยาอายุวัฒนะกันอยู่ แต่หลวงพ่อมาช้าไป ยาหมดเสียแล้ว จะมีเหลืออยู่ก็ตามใบไม้เท่านั้นเอง และทั้งสองคนก็เก็บยาที่ติดอยู่ตามใบไม้ให้ท่านฉันซึ่งมีอยู่เล็กน้อยเท่านั้น ท่านบอกว่า ท่านมีอายุยืนก็เพราะยานี้แหละและยานี้ ยังทำให้ท่านมีร่างกายแข็งแรง ไม่หลงลืมเหมือนคนแก่ทั่วๆไปในการออกธุดงค์ของหลวงปู่ศรีนั้น หลานชายของท่านคนหนึ่งเคยติดตามไปด้วยได้เล่าให้ฟังว่าขณะนั้น ยังเป็นสามเณร ได้ติดตามหลวงปู่ศรีไปนมัสการพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี ค้างคืนที่พระพุทธบาทรุ่งเช้าพอฉันอาหารเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลวงปู่ศรี ก็พาออกเดินทางกลับตาคีทันที โดยหลวงปู่ศรีบังคับให้หลานชายเดินออกหน้าตลอดเวลา หลวงปู่ศรี จะเป็นคนเดินท้าย ปรากฏว่ามาถึงตาคีเป็นเวลาฉันอาหารเพลพอดีซึ่งระยะทางจากพระพุทธบาท มาถึงตาคีให้เดินเก่งอย่างไร ก็ไม่สามารถที่จะเดินถึงได้ ภายในเวลาไม่ถึงครึ่งวัน แต่หลวงปู่ศรีพาเดินได้ในระหว่างที่เดินธุดงค์อยู่ทางภาคเหนือภาคอีสานนั้น หลวงปู่ศรีท่านได้รู้จักกับพระเกจิอาจารย์ชื่อดังมากมาย อาทิเช่น หลวงปู่แหวนแห่งดอยแม่ปังเพราะมีคนจากตาคีขึ้นไปกราบหลวงปู่แหวนและหลวงปู่แหวนพูดถึงหลวงปู่ศรี ให้เขาเหล่านั้นฟังว่า พ่อค้าในตลาดตาคีชวนพวกรวมสี่คนขึ้นไปกราบหลวงปู่แหวนเพื่อขอวัตถุมงคลแต่หลวงปู่แหวนไม่ยอมให้ โดยหลวงปู่แหวนบอกกับคนทั้งสี่ว่าที่มากันนั้น ดีๆก็ไม่เอา มาเอากันถึงที่นี่ทั้งหมดจึงถามหลวงปู่แหวนว่าที่หลวงปู่พูดถึงน่ะ หลวงพ่ออะไรครับหลวงปู่แหวนจึงตอบว่าในคอพวกเองก็ยังคล้องกันมาเลย ปรากฏว่าทั้งสี่คนที่ไป มีคล้องพระไปเพียงคนเดียว และพระที่คล้องไป คือเหรียญของหลวงปู่ศรีเมื่อทั้งหมดกลับมาถึงตาคีก็รีบพากันมาที่วัด เช่าเหรียญหลวงปู่ศรีกันเป็นการใหญ่ ก่อนที่หลวงปู่ศรีจะมาอยู่ที่วัดเขาถ้ำบุญนาคอำเภอตาคลีนั้นหลวงปู่ศรีท่านอยู่ที่วัดหนองลมพุก อำเภอโนนสัง จังหวัดอุดรธานีในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง พระครูนิวัฒน์ปริยติคุณพร้อมด้วยชาวบ้าน ได้พากันไปนิมนต์หลวงปู่ศรี ให้มาอยู่ที่วัดเขาถ้ำบุญนาคเพื่อช่วยสร้างวัดให้เจริญซึ่งขณะนั้น มีเพียงกุฏิเก่าๆเพียงสองสามหลังเท่านั้นหลวงปู่ศรีท่านก็เต็มใจมา เนื่องด้วย เคยอยู่ในแถบนี้มาก่อนในวันที่คณะผู้จะไปนิมนต์หลวงปู่ศรีจะไปถึงนั้นหลวงปู่ศรีท่านได้ทราบล่วงหน้าแล้ว ว่าจะมีคนไปนิมนต์ท่านท่านเก็บของเครื่องใช้จำเป็น รอเอาไว้ล่วงหน้า และสั่งที่วัดหนองลมพุกว่าวันนี้จะมีคนมารับไปอยู่ที่ตาคี เพื่อช่วยสร้างวัด ซึ่งก็เป็นไปตามที่ท่านบอกไว้ทุกประการ ในระยะแรกที่หลวงปู่ศรีมาอยู่ที่วัดเขาถ้ำบุญนาคนั้น ท่านจำพรรษาอยู่ที่กุฏิไม้หลังเล็กๆหน้าปากทางขึ้นถ้ำในขณะนั้น คนในตลาดตาคียังไม่ค่อยมีใครรู้จักหลวงปู่ศรีและท่าน ก็ไม่ได้แสดงอิทธิฤทธิ์อันใดให้ใครรู้ วันวันหนึ่งท่านจะนั่งตะบันหมากฉันและฉันหมากของท่าน ก็ไม่เหมือนใครเพราะท่าน ไม่ได้ฉันเปลือกไม้ที่มีขายตามท้องตลาดเหมือนคนที่กินหมากทั่วๆไปหลวงปู่ศรีท่านจะฉันไม้แก่นคูนแดง ซึ่งจะมีคนตัดมาถวายตลอด ท่านก็จะนำมาฝันเป็นชิ้นเล็กๆและนำลงตำให้ละเอียดแล้วจึงฉันกับหมากแทนเปลือกไม้ ในราวปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม มีบุคคลหนึ่งเล่าว่า มีพระเป็นหลวงปู่แก่ๆมาอยู่ที่วัดเขาถ้ำบุญนาค จึงชวนเพื่อนๆมาหา จุดประสงค์ที่จะมาหา มิใช่ที่ต้องการเครื่องรางของขลังแต่ประการใด แต่เพราะต้องการจะมาหาเลขเด็ด เพราะเพื่อนบอกว่าท่านบอกหวยได้แม่นยำมากในวันแรก ที่มาหาท่านก็ไม่ได้แจกอะไรให้ แต่บอกใบ้หวยให้ ซึ่งหวยก็ออกตามที่ท่านบอกนับตั้งแต่นั้นมาก็จะมีบุคคลไปหาหลวงปู่ศรีเป็นประจำอยู่มาวันหนึ่งผู้เล่าเห็นหลวงปู่ศรีมีอารมณ์ดี จึงถามหลวงปู่ศรีว่า มีของดีอะไรบ้างอยากจะได้เอาไว้ป้องกันตัว หลวงปู่ศรี ขณะนั้นกำลังกินหมากอยู่ ก็คายชานหมากออกมาใส่ผ้าเหลืองที่ท่านทำเป็นผ้าขี้ริ้ว แล้วผูกส่งให้พร้อมทั้งบอกว่าห้ามแกะออกนะหลวงปู่ศรีท่านยังบอกอีกว่า หากใครเขาอยากยิงมึง มึงก็ถางก้นให้มันยิงเลยสามวันสามคืน ก็ไม่ถูกมึงหลังจากที่ชาวบ้านประทานยิงไก่ได้ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ ได้มีนายทหารกองบินสี่ ชื่อเรืออากาศโทคันชิตบัวอำไพปัจจุบันยศนาวาเอก ได้มาคุยเรื่องชานหมากของหลวงปู่ศรี ในลักษณะที่ท่าน ไม่เชื่อว่าจะเป็นไปได้ที่จะยิงไม่ถูก ดังนั้นจึงมอบชานหมากที่มีอยู่ให้ไปหนึ่งก้อน เพื่อให้ไปทดลองเที่ยงวันรุ่งขึ้น เรืออากาศโทคันชิตได้มาที่บ้าน พร้อมกับเพื่อนนายทหารอากาศอีก ห้าถึงหก คน โดยได้ขอให้ช่วยพาไปที่วัด ต้องการจะได้ชานหมากอีกพร้อมทั้งเล่าให้ฟังว่าเมื่อได้รับชานหมากไปแล้ว จึงได้นำไปทดลองยิง โดยนำไปคล้องคอเป็ดแล้วยิง แต่ยิงเท่าไหร่ก็ไม่ถูก ใช้ปืนถึงสี่กระบอก และคนยิงก็เป็นมือปืนของกองบินทั้งนั้น คั้นนำเป็ดออกเอาก้อนหินไปวางแทนยิงก้อนหินกระเด็นเลยแต่ยิงเป็ดยิงเท่าไหร่ก็ไม่ถูกเป็นที่มหัศจรรย์ใจมาก จึงพาเพื่อนทหารที่อยู่ในเหตุการณ์เข้ามาพบหลวงปู่ศรี และก็ได้ชานหมากกันทุกคนส่วนก้อนที่นำไปทดลองยิงเป็ดนั้นเรืออากาศโทคันชิตได้นำไปเลี่ยมทองคล้องอยู่จนถึงทุกวันนี้ หลังจากนั้นมาทหารอากาศกองบินสี่ตาคลี ต่างก็หลั่งไหลมาฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ศรีอย่างมากมาย สถานีวิทยุกระจายเสียงทหารอากาศกองบินสี่ ก็ออกอากาศเรื่องของหลวงปู่ศรีทุกวันทำให้หลวงปู่ศรีเป็นที่รู้จักกันทั่วไป และใครๆก็อยากได้ชานหมาก และวัตถุมงคลของหลวงปู่ศรี ทำให้หลวงปู่ศรีต้องเคี้ยวหมากแจกทั้งวัน มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งของหลวงปู่ศรีขณะที่อยู่ถ้ำเขาไม้เสียบนั้นท่านพยายามฝึกฝนสมาธิจิต จนมีความกล้าแข็งพอสมควรแล้ว แสดงว่าท่านพอจะมีพื้นฐานทางด้านคาถาอาคม และการฝึกจิตมาตั้งแต่สมัยเป็นฆราวาสท่านก็ได้เริ่มออกเดินธุดงค์สู่สถานที่ต่างๆพร้อมทั้งเสาะหาอาจารย์ที่เก่งกล้าในเวทวิทยาคมเพื่อขอศึกษาเล่าเรียน หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่ากับหลวงปู่ศรีมีความสนิทสนมกันมาก บางครั้งหลวงปู่ศรีจะมาจำพรรษาที่วัดปากคลองมะขามเฒ่า และแลกเปลี่ยนวิชาบางอย่างกัน วิชาของท่านทั้งสอง จะมีลักษณะคล้ายๆกันเช่นการย่นระยะทางการเสกใบไม้ หลวงปู่ศุข มีอายุมากกว่าหลวงปู่ศรีประมาณสองปี ฉะนั้นหลวงปู่ศรี จึงมักเรียกหลวงปู่ศุขว่าหลวงพี่หลวงปู่ศรีเล่าให้ศิษย์ฟังว่า ในวันออกพรรษา ท่านมักจะออกจากวัดที่ท่านจำพรรษาเพื่อธุดงค์ต่อไปที่อื่นๆในคราวที่จำพรรษาอยู่ที่วัดปากคลองมะขามเฒ่านั้น หลังจากออกพรรษาแล้วท่านก็ได้คิดว่าจะเดินธุดงค์ต่อไป แต่หลวงปู่ศุข ขอให้ท่านลังอยู่ที่วัดก่อนรอให้ท่านกลับมาแล้วค่อยไปแต่ท่านอาจจะเห็นว่าเลยกำหนดมาแล้วหลายวันพอหลวงปู่ศุขขอออกบิณฑบาต ท่านก็เก็บของและออกเดินทางทันทีไม่ยอมอยู่ตามคำขอ เมื่อหลวงปู่ศุขกลับมาจากบิณฑบาต ถามพระเณรในวัด ก็รู้ว่าหลวงปู่ศรีไปแล้ว ท่านจึงสั่งให้พระเณรฉันข้าวไปก่อน แต่ให้ฉันรอท่านด้วย และหลวงปู่ศุข ก็เข้ากุฏิ หอบเอาคัมภีร์ไสยเวทสามเล่ม ตามหลวงปู่ศรีไป ปรากฏว่าไปทันกันที่อำเภอตาคลี จึงมอบคัมภีร์ทั้งสามเล่มให้หลวงปู่ศรี แล้วจึงกลับมาที่วัดปรากฏว่าพระเณรที่วัดเพิ่งฉันข้าวได้ไม่กี่คำเท่านั้นซึ่งไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะระยะทางจากวัดปากคลองมะขามเฒ่า ไปอำเภอตาคลี ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลเมตร นั่งรถยนต์ยังต้องใช้เวลาเกือบชั่วโมงแสดงว่าหลวงปู่ศุข ใช้วิชาย่นระยะทางพวกลูกศิษย์ ก็ถามหลวงปู่ศรีว่า ช่วงเวลาที่หลวงปู่ศุขไปบิณฑบาตหลวงปู่ศรี เดินจากวัดปากคลองมะขามเฒ่ามาถึงตาคีได้อย่างไรท่านนิ่งไม่ตอบและล้มตัวลงนอนทันที ลูกศิษย์เลยไม่กล้าซักต่อหลวงปู่ศรี ท่านเป็นพระที่ไม่สะสม ไม่ยึดติดในความสะดวกสบาย ท่านอยู่กุฏิไม้เก่าๆหลังเล็กๆท่านพระครูเจ้าอาวาสจะสร้างกุฏิหลังใหม่ให้แต่ท่านไม่ชอบบอกว่าจะไม่ไปอยู่พอช่างก่ออิฐเสร็จจะฉาบปูนปรากฏว่าตั้งแต่เช้าถึงเที่ยงฉาบไม่ติด จนต้องเลิกพระรักซึ่งเป็นพระอุปถากของหลวงปู่ศรี จึงไปเรียนถามหลวงปู่ศรีว่า ทำไมไปแกล้งช่างปูน หลวงปู่ศรีว่าท่านไม่ได้แกล้งเพียงแต่ท่านไม่อยากอยู่กุฏิใหม่พระลักษณ์จึงบอกว่า หากหลวงปู่ไม่อยากอยู่ก็ไม่เป็นไร ให้ช่างปูนเขาสร้างให้เสร็จเถิดหลวงปู่ศรี จึงบอกช่างมาทำใหม่ และทำเสร็จในวันนั้น แต่ท่านก็ไม่เคยใช้เลยจนท่านมรณภาพ จึงนำร่างของท่าน บรรจุในโลงแก้ว และประดิษฐานในกุฏินี้ประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ทางวัดโพทองอำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ต้องการหารายได้ เพื่อก่อสร้างถาวรวัตถุ จึงมาขอบารมีท่าน หล่อรูปเหมือนขนาดสามนิ้วของท่าน เพื่อให้ประชาชนเช่าบูชา แต่ปรากฏว่าท่านอาพาธอยู่ที่โรงพยาบาล จึงขออนุญาตจากเจ้าอาวาส ต่อมาข่าวนี้ออกทางวิทยุหลวงปู่ท่านได้ยิน ท่านลุกจากเตียงทันทีและถามว่า ใครเอารูปกูไปรอพระลักษณ์ตอบว่า วัดโพทองครับหลวงปู่ มาขอกับเจ้าอาวาสแล้ว ท่านบอกว่า มันไม่เคารพกู หล่อรูปกูไป ถ้าไม่เอามาให้กูก็จำหน่ายไม่ออกปรากฏว่าจำหน่ายไม่ออกจริงๆ จนต้องนำมามอบให้หลวงปู่ศรีแปดร้อยองค์ เก็บไว้ที่วัดโพทองเพียงสองร้อยองค์เท่านั้นส่วนที่ถวายหลวงปู่ศรีนั้น มีคนมาเช่าบูชาเกือบหมด แต่ที่วัดโพทอง ไม่มีคนไปเช่าบูชาเลย นับว่าวาจาของหลวงปู่ศรีศักดิ์สิทธิ์จริงๆเมื่อต้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ทางวัดเขาถ้ำบุญนาคมีงานประจำปี ตรงกับวัดหนึ่ง ในจังหวัดชลบุรีซึ่งมานิมนต์หลวงปู่ศรีไปเป็นประธาน โดยท่าน รับปากว่าจะไปในวันที่ สิบแปด มีนาคมพอถึงวันที่กำหนด พระเณร ก็เห็นท่านอยู่ที่วัดไม่ได้ไปไหน แต่วันที่ สิบเก้า มีนาคม ชาวชลบุรี ที่ได้ยินกิตติศัพท์ของหลวงปู่ ก็เหมารถ ตามมาที่วัดเขาถ้ำบุญนาคถามหาหลวงปู่ศรีและถามว่า เมื่อวานนี้หลวงปู่ใช่ไหมที่ไปพรมน้ำมนต์ให้ญาติโยมที่ชลบุรีพระเณรที่นั่งอยู่ถึงกับอึ้งงง ถามหลวงปู่ไปกับใคร หลวงปู่ไม่ตอบล้มตัวลงนอนตามเคยพอถึงเพล ชาวชลบุรี ก็นำอาหารที่เตรียมมาถวาย ท่านก็ลุกขึ้นมารับประเคน แล้วนั่งยองๆฉันอาหาร มีแมวมีหมาล้อมหน้าล้อมหลังเต็มไปหมดชาวชลบุรีเห็นอย่างนั้นก็หมดศรัทธา ว่าท่านไม่ค่อยสำรวม ได้เดินทางไปต่อที่วัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานี เพื่อกราบนมัสการหลวงพ่อฤาษีลิงดำและได้เล่าให้หลวงพ่อฤาษีลิงดำฟังถึงหลวงปู่ศรีว่า เป็นพระไม่น่านับถือ หลวงพ่อฤาษีลิงดำกลับตอบว่า กราบชั้นแสนครั้ง ยังไม่เท่าได้กราบหลวงปู่ศรีครั้งเดียว ต่อมาศิษย์ชลบุรีกลุ่มนี้ กลายมาเป็นศิษย์ที่นับถือหลวงปู่ศรีมากที่สุดกลุ่มหนึ่งที่อำเภอตาคลี มีเด็กน้อยคนหนึ่ง พ่อแม่นับถือหลวงปู่ศรีมาก ได้เอาเหรียญของท่านให้เด็กห้อยคอ ต่อมาเด็กเป็นหัดแล้วตาย พ่อแม่ ก็จัดการเผาตามประเพณี ปรากฏว่าเผาศพจนหมดถ่านไปสองกระสอบก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะไหม้ จึงลองเขี่ยดูตามตัว พบเหรียญผูกเชือกล่มห้อยคออยู่จึงนำมาดูด้วยความแปลกใจเพราะแม้แต่เชือกล่มก็ยังไม่ละลาย ต้องนำเหรียญออกก่อนจึงเผาได้ตามที่ต้องการศิษย์ของท่านคนหนึ่ง มีบ้านเดิมอยู่ที่จังหวัดพิจิตร เป็นเจ้าของวงดนตรีและเป็นนักร้องรูปหล่อ หากบอกชื่อไปทุกท่านต้องรู้จักเป็นอย่างดีเคยมาหาท่านและปรับทุกข์ว่า เงินที่ขายที่ขายทางได้หลายล้านนั้น เลี้ยงลูกวงไปเกือบหมดแล้วเหลือเพียงไม่กี่แสนบาท ขอให้หลวงปู่แนะนำว่า ควรจะเลิกวงดนตรี หรือเล่นต่อไปหลวงปู่ศรีบอกว่าให้เล่นต่อเพราะว่าต่อไปนี้จะดังไปทั่วประเทศ ศิษย์คนนั้นก็ให้สัจจะว่า ถ้าดังทั่วประเทศเหมือนหลวงปู่ว่าจริงๆ จะมาเล่นฟรีให้วัดปีละครั้งทุกปี ต่อมาปรากฏว่าวงดนตรีนี้มีชื่อเสียงระดับเดียวกับวงดนตรีสายันสัญญา รับงานแสดงทั่วประเทศ สร้างความร่ำรวยให้เป็นอย่างมาก และเขา ก็นำวง มาแสดงตามสัญญาทุกปีจนกระทั่งหลวงปู่ศรีมรณภาพ ก็ยังมาเล่นให้ฟรีจนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ก็ไม่มาเล่นเช่นเคย พอปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ชื่อเสียงของวง ก็เริ่มตกต่ำลงเรื่อยๆจนในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด จึงกลับมาขอขมา เล่นให้ฟรีอีกปัจจุบันนี้เริ่มมีชื่อเสียงขึ้นมาอีกครั้งใครเคยให้สัจจะไว้กับหลวงปู่ศรี ถ้าไม่รักษาสัจจะ จะต้องมีอันตกต่ำไม่มีความเจริญปกติหลวงปู่ศรีท่านชอบหมอลำมาก เมื่อท่านมรณภาพไปแล้วทุกๆปี ในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ทางวัด จะต้องจัดงานครบรอบวันมรณภาพของท่านโดยมีหนังกลางแปลงหนึ่งจอ และหมอลำ จัดมาได้สองปีปีต่อมางดหมอลำให้มีหนังกลางแปลงอย่างเดียวเพื่อประหยัดค่าใช้จ่าย ปรากฏว่า รถฉายภาพยนตร์ไปเสียกลางทางจนสามทุ่ม จึงได้ตั้งจอ พอจะฉายไฟกลับดับ ต้องแก้ระบบไฟฟ้าและฝนตั้งเขามาในทันทีทันใดเมื่อตกอย่างหนักเป็นอันว่า ฉายภาพยนตร์ไม่ได้ จนต่อมาต้องมีหมอลำ ถวายท่านด้วย หลวงปู่ศรีท่านป่วยด้วยโรคต่อมลูกหมากบวม โดยเข้าโรงพยาบาลเมื่อเดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า และเข้าๆออกๆโรงพยาบาลอยู่ สองถึงสาม ครั้ง พอถึงปลายเดือนสามท่านก็บอกกับพระเณรในวัดว่า เดือนสี่ท่านจะไปแล้ว ซึ่งก็เป็นจริงตามนั้น ท่านมรณภาพในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ เวลา สามโมงเย็น ตรงกับวันขึ้นหกค่ำเดือนสี่อายุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปีก่อนท่านมรณภาพท่านพระครูวินิตปริยัติคุณถามท่านว่า หากหลวงปู่ศรีไปแล้วใครจะสร้างศาลาต่อล่ะเพราะยังสร้างค้างอยู่ ท่านบอกว่าเสร็จแน่จะมีคนช่วยสร้างเยอะ อย่าเอาศพท่านไปเผาก็แล้วกันซึ่งต่อมาศพของหลวงปู่ศรีก็ไม่เน่าเปื่อย มีผู้คนศรัทธาไปร่วมทำบุญสร้างศาลากันมาก จนศาลาเสร็จเรียบร้อย และยังมีเงินเหลือพอที่จะสร้างหอสวดมนต์ได้อีกหนึ่งหลัง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม หลังจากท่านมรณภาพลงแล้วสามปีคณะศิษย์ ได้นำศพท่านออกมาจากโลงแก้ว เพื่อจะเปลี่ยนผ้าครองจีวรให้ท่านใหม่ช่างภาพในอำเภอตาคี มาขอกรรมการถ่ายรูปท่านไปห้ารูป เมื่อล้างฟิล์มออกมาปรากฏว่าไม่ติดสักรูปเดียว รูปอื่นๆอีกสามสิบเอ็ดรูปมีภาพทุกใบ เป็นเรื่องอัศจรรย์มากเพราะแม้แต่ศพของท่าน ยังถ่ายรูปไม่ติดหากผู้ใดจะถ่ายรูปศพท่านจะต้องจุดธูปเก้าดอก ขอต่อท่านก่อน มิฉะนั้นจะถ่ายรูปไม่ติด เป็นเช่นนี้มาหลายรายแล้วชาวตาคีรู้เรื่องนี้ดีทุกคนมีบางคนไปนมัสการพระศพของหลวงปู่ศรี และนำเอาเถ้าขี้ธูปและก้านธูปในกระถางหน้าศพท่าน กลับไปเลี่ยมห้อยคอแทนพระเครื่องปรากฏว่ามีอานุภาพดีมากทางป้องกันอันตรายต่างๆอีกทั้งโชคลาภค้าขายก็ไม่ใช่ย่อยฉะนั้นการธูปและขี้ธูปในกระถางธูปหน้าศพท่าน จึงมักไม่ค่อยมีเหลือ หากผู้ใดไปนมัสการท่าน ลองจุดธูปแล้วอธิษฐานขอจากหลวงปู่ศรี แล้วดึงเอามาบูชาเพียงก้านเดียวก็พอ อย่าโลภมากเป็นอันขาดรับรองว่าใช้แทนวัตถุมงคลของท่านได้อย่างดีในคราวที่หลวงปู่ศรีท่านล้มป่วย คณะศิษย์ได้นำท่านไปรักษาอย่างโรงพยาบาลกองบินสี่ แพทย์ได้นำหลวงปู่ศรีเข้าเครื่องเอ็กซเรย์ แต่เมื่อล้างฟิล์มเอ็กซเรย์ออกมาแล้วปรากฏว่า ฉายร่างหลวงปู่ศรีไม่ติด สร้างความประหลาดใจให้แก่แพทย์ที่ทำการรักษาท่านเป็นอย่างมากท่านพระครูวินิตปริยติคุณหลวงพ่อสมบูรณ์ต้องเดินมาบอกหลวงปู่ศรีว่า หมอเขาจะรักษาหลวงปู่ให้หายหลวงปู่ศรีไปแกล้งเขาทำไม หลวงปู่ตอบว่า ท่านไม่ใช่คนธรรมดานี่ จะได้ถ่ายติด แล้วก็บอกให้นำท่าน ไปเข้าฉายใหม่ ปรากฏว่าครั้งหลังถ่ายติด และในการฉีดยาทุกๆครั้งหมอต้องขออนุญาตหลวงปู่ทุกครั้ง หากไม่ขออนุญาต ก็จะฉีดยาไม่เข้า หมอที่โรงพยาบาลกองบินสี่ และโรงพยาบาลจังหวัดชัยนาทเจอเหตุการณ์เช่นนี้บ่อยๆครั้ง ในสมัยแรกที่พระมหาสมบูรณ์ท่านนิมนต์หลวงปู่ศรีมาอยู่ที่วัดเขาถ้ำบุญนาค ก่อนที่จะมีกุฏิหลังเล็กที่หน้าปากถ้ำหน้าวัดหลวงปู่ศรี ท่านจะจำวัดอยู่บนก้อนหินในถ้ำ มีอยู่คราหนึ่ง หลวงปู่ศรีท่านไม่สบายลุงแตงเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นมีอยู่สามคน ที่มานอนเฝ้าหลวงปู่คือลุงแตง ทิศสว่าง ลุงขุย นอนกับหลวงปู่ในถ้ำ ช่วงพบค่ำหลวงปู่ท่าน มาสะกิดให้ลุงทั้งสามคน ขึ้นมานอนบนก้อนหิน หลวงปู่บอกว่าเดี๋ยวเขาจะมาคุยกับหลวงปู่ ในถ้ำแห่งนี้จะมีถ้ำเล็กๆซอยย่อยออกไปอยู่มากมาย หลังจากที่หลวงปู่ศรีท่านบอกได้สักพักก็มีตัวอะไรไม่แน่ใจ เลื้อยออกมาจากถ้ำเล็กที่ปิดไว้ ลำตัวขนาดเท่าลำต้นตาลสีดำ บริเวณหัวมีหงอนสีแดง ยาวเท่าไหร่ไม่รู้ พอมืด เลื้อยมาชูคอตรงหน้าหลวงปู่ศรี และหลวงปู่ท่านก็พูดด้วยแต่พูดอะไรกันไม่รู้สักพัก ก็เลื้อยออกจากถ้ำ ทั้งๆที่ถ้ำนั้นทำการปิดไว้อยู่พอสอบถามหลวงปู่ ท่านก็บอกว่าเขาเป็นผู้รักษาถ้ำนี้ และมาขอให้ช่วยรักษาถ้ำนี้ อย่าให้ใครมาทำลาย และก็มักจะมีปรากฏการณ์แปลกเกิดขึ้น บริเวณถ้ำหน้าวัดนี้ จะเป็นส่วนหนึ่งของกองภูเขาเล็ก ที่โรงปูนตาคีจะต้องทำการระเบิดเป็นเศษหิน ไว้สำหรับบดทำปูนซีเมนต์ และเป็นที่ทราบกันดีว่า ก่อนจะทำการระเบิดหิน จะต้องมีการเปิดหวอเตือนภัยให้ชาวบ้านละแวกนั้นให้ทราบ เพื่อที่จะไม่เข้ามาเพราะอาจทำให้เกิดลูกหลง จากแรงระเบิดได้และนับเป็นเรื่องอัศจรรย์ ที่ทุกครั้ง จะทำการระเบิดบริเวณใกล้ๆปากถ้ำ คนวางแนวระเบิดแล้ว และกำลังจะกดสัญญาณหวอเตือนให้ดัง ระเบิดจะติดก่อนหรือไม่ก็ด้านไปในทุกทีสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงเพียงเท่านี้ขอบคุณผู้ฟังทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ